ไม่เลย อืม มันจะหลุดมือเลย อย่างนี้สิเราไม่หลุดมือ นักนักโอ้ยอย่านัก หลุดมือแล้ว พลังจน พลังหดติ่ง
ไว้ไว้ กินมั่งเขาเด้อมันเกินว่า
หืม
มันเกินว่ามั่งเด้อเนาะ
ขาด จาก
งามโอเค
นะ ตัวตัวงงวะ ก่อนนี้ก็
งามบ่งามบ่
งาม
งามเอา
เอองามเนาะ
เออ ไปเจนบ่เทงามอยู่วะ
เลย
โอ้ ไปเจนเทเขางามอยู่วะ
ตรงไหนเนาะ บอกผมเดียว ลงบอดจุดพญานาคเนาะ
เอามาใหม่ๆจากต้นน่ะ แซ่บ กินน้ำได้แซ่บน้ำน้ำหนองม่วงเนาะ
คือหน่อยคนแถวมื้อนี้
โอ้ย
นายกประยุทธ์น่ะ
มันนี่เขาเจ้าบ่อยากอยากอยู่สองคนมันนี่
ทีมงานบ่ตมไปไส ที่
คนหนึ่งก็นอนอยู่เอิ้นมากินก็บ่มา
บ่อยาก
อิ่มหรือบ่ยังวะ
บ่อยากอิ่มเขาอยู่
เออ ม่วงกรอบเข้าเลยเนาะ
อืม
คนนึงก็อยากเมื่อดิ
อืมอยากเมื่อ เขา
กรอบ กินเดือนเมื่อย
เขายิ้มแล้ว
ซื้อเขาเจ้ามาหรอวะเขาเจ้าต้อยเมื่อวาน สดสดร้อนร้อน
มาแต่บ้านหนองม่วง
มองคือมาตลาดค้าพุ่นละ
ที่
ไม่บ้านดงสว่างพุ่นละ
ก่อนเมียบ้าน
บ่ครับ ทุกบ้านตรงนี้ เขาก็เป็นดอก
นี่พระยดมเนี่ยแต่เก่า
นั่นจะประมือนี่สองหน่วยแล้วเปล่า
บ่ทันเขา
ว่าท่านคน
บ่ทันคน
คนมาอยู่
พี่น้องหลาย
อืม
ไม่สาวข้ามไม่ยศ โอ้ทั้งกินทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ คุณนะ กรอบดี เดี๋ยวยังเดี๋ยวใส่เกลือหน่อย จะน้ำตาล
ขาดเกลือดีกว่า
อืมต้องใส่เกลือ
ยำปลาแดกใส่เนาะ
หอมไปแดกเกลือลงค่อยหอมแดงลง
ใส่ตอนแดงหน่อยเนาะ
แซ่บ ผมแม่นกินมา กินเนาะกินแล้วคุยกันเนาะ <laughs> เดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
แซ่บคอล่ะ
อู้ยกรอบจริงเอาเอา
น้ำน้ำน้ำเอาเข้าปาก
โอ้กิน อุ้ย อยากให้กินยังได้คุ้มอยู่เนาะ
บ่เสียบมันบ่เสียบคือมื้อนั้นเนาะ
อืม มันน้อยคน
มื้อนั้นยวงยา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 ง
ต้องให้ใจไหมจุบจับจุบจับ
อืม
ครับเผ็ดบ่เผ็ด ฮูฮาฮูฮาเลย อืมเมื่อทางแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อนไหล เพื่อนกับเผ็ดเข้ากันไปยัง
น้ำมันนะ
เอ้ย จะพาไปกิน มันสิไหลดิ
เมื่อวานด้วยเหรอคอย
เป็นทั้งสองคนเป็นทั้งคน